ช่องทำนายทายทัก Channel สวัสดีค่ะ หากเพื่อนๆฝันเห็นไข่ไก่จำนวนหลายๆฟอง ทำนายฝันว่าช่วงนี้อาจจะเกิดปัญหากับคนในครอบครัวของท่าน ให้ระมัดระวังเรื่องเหตุร้ายหรืออุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นกับในคนในครอบครัวของท่าน ช่วงนี้ให้ระวังความเครียดที่อาจจะเพิ่มขึ้น หรือปัญหาด้านสุขภาพ ความวุ่นวายใจจากคนในครอบครัวของท่าน ความรัก คนที่มีคู่ครองอยู่แล้ว ช่วงนี้จะรู้สึกห่างเหินกัน ควรเติมเต็ม หมั่นเติมความหวานให้กันและกัน ส่วนใครที่มีปัญหากับคนรัก ช่วงนี้ให้หาทางค่อยๆแก้ไข อย่าใช้อารมณ์หรือความรุนแรงกับคนรักมากนัก หรือใครอาจจะมองหาคนใหม่ๆ ช่วงนี้ให้ล้มเลิกความคิดนี้ไปก่อน การเงินการงาน ช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายที่เกินตัวมากเกินไป ส่งผลให้มีความเดือดร้อนได้ในอนาคต ทุนที่สะสมไว้ถูกเอามาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน การที่จะลงทุนกับใครหากยังไม่รู้ใจกันมาก ต้องศึกษากันและกันไว้ให้ดีๆ เลขนำโชค สองแปดแปด สองแปดสอง แปดแปด สามศูนย์ สองแปด ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและรับฟังช่องทำนายทายทัก Channel ฝากกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะคะ